เดี๋ยวเรากินนั่นแหละ
น้องๆเพิ่นว่าแกงเอายังได้สดน้ำปะ
ไปงามๆเมื่อ
กินน้ำแล้วปะนี่ อืมฟ้าเออไปค่ะ
โอ้ยไม่อยาก ฝึกลดอาหารไปอ่ะ ฝึกลดน้ำหนักบ่
เดี๋ยวมาอาบน้ำห้วยแต่งหึงนะ สบายดีสบายดีสวัสดีพ่อพี่น้องยามเที่ยงๆเนาะมื้อนี้ก็อยู่นาคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้มาเลี้ยงควายนะมื้อนี้นะวันศีลพี่น้องอีเบะเพิ่นบ่ได้มานะ นี่เข้ามาแล้วก็หากะไปหากะมาจะย้ายควายพี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดมื้อนี้นะฮ้อนสุดๆเลยนะ มื้อนี้กะ มื้อนี้นะน่าจะไม่ได้ไปหาอยู่หากินพี่เลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเอาซีนมาแต่บ้านนะซีนหมูป่าที่นะเพิ่นเอามานั่นแหละพี่น้อง เอากระดูกมันแน่เอาซีนมันแน่พี่น้องนี่ มาเฮ็ดกินมื้อนี้ นี่เอามาก็ไม่ได้หลายไปเลยเด้อพี่น้องเอามาหน่อยนึงเอามาพอได้กินกับน้องๆนะ เฮากะ เอาสิมาหาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก่อนพี่น้อง เขาบ่พินบ่พัดเอ้ยเขาบ่พินบ่ซุยเพิ่นก็เยอะกินข้าวละ มาแต่เช้านี่นี่บ่ขี้แยเพิ่นก็มาสบายดี สบายดี
สบายดี
<laughs> เฟ้อเซอหลายคักกระโดดยายลูกมึงดูหัน เจอเพ้อ เจอเจ้าอ่ะ ป้าตกกันไปป่าเถอะ คือเซอข้างแน่โลด <laughs> เมื่อวานนี้เอ้ยเพิ่นมามื้อนี้น้องมา เพิ่นดุขนาดพี่น้องเอ้ยบ่แย่ดุมาหน้าบึงเพราะว่าเขาบ่พินเบาซุยเพิ่นมาเด้เพิ่น มีครูลินเพิ่นก็เยอะมาเนาะจุ้ยเนาะ
อืม
อืม คันพาไปตึกเบ็ดนี่แฮงกะเต็กมักแล้วบ่ขี้แย นี่พี่น้องเดี๋ยวเรามาตักน้ำใสก่อนพี่น้องเอ้ย ตักน้ำใสแล้วก็บ่ซุยเพิ่นก็ลงมาล้างถ้วยพร้อมนะ ผู้ที่เราไปตักเอาอยู่พวกพี่น้องน้ำใสเฮา ตักเอาอยู่น้ำสร้างกินพุ่นละ ลงมาพี่เผ็ดอากาศพอดีพี่น้องอยู่เทียงนะอ้าวเอา ฮ้อนก็ฮ้อน ตักขึ้นไปให้น้ำกินแล้วก็ได้เลยพี่น้อง ทั้งน้ำใสน้ำกิน อยู่นี่หมด โอ้น้ำสร้างตัวหนึงนะอยู่หุ่นนี่พี่น้อง แต่ว่ากระบี่ค่อยได้กินมันแล้วส่วนหลายก็ไม่ได้กินน้ำสร้างตัวนี้ อืม มาพี่น้อง
เย่เย่พอพอพอ
ล้างเคียงล้างที่เหลือแล้วล่ะ ขึ้นไปตักน้ำมากินฮ้อนขนาดพี่น้องเลย นี่ เดี๋ยวมาพักซีนหมูเขาก่อน
ดีตะกุก
กินแล้วไปตักน้ำกินมาใหม่เลยพี่เด้อ วันศีลซ้ำมื้อนี้เผาเฮ็ด เผาเลี้ยงควายแล้วก็พาเดี๋ยวเผามือตะเงงตะเงินนะ
สามโมงเนาะ ว่าอีกเนาะ
สามโมงก็ได้ทินเอ้ย จุเพิ่นเมื่อเฮินหอบหนึ่งแล้วหากะพาเดี๋ยวมา ซีน ซีนมันก็หมดเท่านี้ดอกพี่น้อง กายหันก็มีแต่กระดูกทั้งหมด เอามากินมาแกงอยู่นะ ปิ้งเสือคือละแซ่บ
มาพี่ไปเถอะ ไปมาเถอะ
ว่าอย่าปิ้งผัด
เดี๋ยวเราจะกินอะไร
น้องๆเพิ่นว่าแกงเอายังได้สดน้ำปะ
ไปงามๆเมื่อบิดแล้ว บัวบัวแป๊บนึงถึงจะปังไปเลยไปบัวจะไปเฮ็ดถึงบัว
เนี่ย พากระงอซ้ำไปเลย
เอ็ดเอ็ดเธอเบิ่ง ถูกต้อง
มามา
เดี๋ยวว่ามีเลี้ยวจัง
อืม ซีนล้วนๆเลย อยากกินข้าวจนมือเส้นละสามโมงละ ถ้าอิดนะว่าไม่ได้เฮ็ดกินแล้วพี่น้องอันเขาบ่พินมือขึ้นบารบีมาได้
เบ็ด เชอร์เบต เชอร์เบต
มีห้ามลงไป
กิน
พอดีคำเลยเด้อ
ฮะ
หักแม่งพอดีคำ อย่าหักยาวเลยอย่างเงี้ย หักยาวพูดแล้ว พอดีคำไหม อืม ไปหัก
อ่ะสวัสดีค่ะ เออ
ทำ ดีแล้ว
นี่พี่น้อง เอ้ยเดี๋ยวเอาเซอร์หม้อเลย
เอาเนี่ยมาติ
ปะเซอร์ได้เนาะ
ไอ้ที่นี่
นี่ เอาเซอร์หม้อเดี๋ยวไปค้าง
ไอ้ที่นี้มาพี่เนาะ
ไปค้างขึ้นก่อนพี่น้องไปค้างโคซีนให้มันสุกก่อนเราจัง ตำมาคิดพีละเซอร์น้ำหลังก็ได้นะ
เอาเอาที่นี้บอก
เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่เดี๋ยวค้างหม้อขึ้นก่อนพี่น้อง ค้างหม้อขึ้นโคโคแล้วก็จังไปตำแจ่วก็ได้ ตำแจ่ว
แล้วถึงใจสิ
นี่พี่น้อง มาตำแจ่ว มาคิดนี่เพชรได้เมื่อคืนนี้อันเสิร์ฟไปเลยวะซุยเสิร์ฟแกงเพื่อ
เก่ง
แกงนกเอ้ยบีแมนแกงไก่
เก่งไก่
อันนี้
พักถึงฮะ
อันคือไฟลงไปบ่
อืม ไปก็ไป โอยไปอาบน้ำเสือแล้วพี่น้องอาบน้ำไม่คุย ถือใจบอกที่แย่และมื้อหน้าแห้งจะมาเลยเนาะแย่เนาะพาไปอาบน้ำเถอะ
อืม อืม ไปนะ
เอาซุย
บินได้เดียว บ่บิน บ่บิน
สามโมงไปดิ ควัน ควันขนาด
เชื่อแล้ว
ยังเค็ม เมื่อคืนนี้แกงที่เหลือกระเข้มด้วย
จับน้ำ มาอย่าพาว่าแย่ อย่าพาพาพี่ก่อน
ค่ะ
แย่
สองคนนะกำมาตองนะเนาะ
แย่พาพาพี่ พาพี่ก่อน
บ่นะ
เออเจ็ดที่หลายไม่นำอ่ะ
ผ้าอีก
มาพาพี่จับโอ้มาอย่าพาพี่
พี่น้องเดี๋ยวเอา
จากกระดูก
พักเสือก่อน นี่
ก่อน
เดี๋ยวถ้าเขามันยุบหน่อยนึงพี่น้อง นี่พี่น้อง มีแต่พญาส้มทั้งหมด พอเดี๋ยวหลังจาก ท่านได้กินข้าวซ้ำนะ <laughs> พอเดี๋ยวมาเฮ็ดส้มกินก่อนโอ้ บ่พินกระจักนั่นนั้นบ่พิน ยังแซ่บ
มันตอนไหน
อืมตอนใหญ่ แต่พญาส้มทั้งหมด มานำเดียวนี่กะ
โอ้ยมาตามทางของโปะพี่เนาะ
เก็บ
พี่เลือพี่ยา
บ่อันบ่แย่นะมือมือเขาเทินเขาเก็บมานำ นี่พี่น้องซุกแล้วพี่น้องเอ้ย ได้กินข้าวกินน้ำแล้วบัดนี้ เดี๋ยวปรุงก่อนบัดนี้
โอ้ยพี่โยนะพี่
เอาว่า เอาไปซื้อเป็นตัก นะมีบ่แย่มานำก็พอได้โหเด้ บ่ขี้แย่กะเส้นตื้นซ้ำสหาโลด <laughs> มือเว้าไปเลยก็โห อืมอาหารแซ่บมาหน้าได้กินแต่ซีน มาน้ำพลอยนะ มาน้ำอีเบะได้กินเพอ
กินมะเขือเมื่อวานนี้
<laughs> วันนี้มา
กิโล
วันนี้
สิบกิโล
อืม
ติดตำเจียวแล้ว
มากับอีเบะสบายพี่น้องเอ้ยแต่กินแล้วเลยก็แซ่บได้มาน้ำเพิ่นได้ เอาน้ำมันใส่พร้อม มีตักหมดก็ได้
ดิบโลดของ
สงสัยบ่แย่ลาบอยู่มาแต่ละเธอกินข้าวบ่เคยอิ่มเพิ่นก็เลยเอามา หิวข้าวแห้ง หิวข้าวแห้งแต่ละคน มามาพี่น้องกินข้าวน้ำเดียว นี่นังพี่แย่นังเคอพี่เคอติบข้าวจ้ะพี่อืมมาพี่น้องกินข้าว
มันทำมือ
จึ๊ก
เขายังบ่ติด
อืม
น้ำมันถ้ามือน้ำแกงมันช่วยมันไปติดอ่ะน้ำแกงมันมีน้ำมันดิน้ำมัน
แซ่บ มือจนเส้นแล้วหิวข้าวนะ
อือหือผักแข็ง
หืม
ผักแข็ง
จะบอกเส้นอะไร
พอดีแล้วมั้ง
หืมกินแล้วบักแข็งอ่ะเรื่องที่เรื่องอ่ะน้ำมันเอาน้ำมันเออเออ
เอา
บ่
เอาบ่งเอาทอดใช่ไหม
ไม่หนูหอมก้อยก้อยก้อย
เอาไหมกระเป๋า
ไป
เป็นน้ำเลยอ่ะแซ่บปะ
งั้นเขาละเป้ยนะ
น้ำมันไหนพวกเอง
อ่าค่ะ
มันมีมีมันด้วยมันมันมือด้วยก็ติดอยู่
ข่อยน้อยขอหาแม่อะ
คำคำที่อิ่ม
อืม
สามคำ
น้อยมาสิปรุงมาปุ๊บก็เดี๋ยวตักมากินเลย หิวแห้งอืม
เอ้ยมา
อืมฟ้าเออไปค่ะ
ไม่ไม่ไม่
ฝึกลดอาหารไปอะฝึกลดน้ำหนักบ่
กินยาลดน้ำหนัก
สามคำอิ่มแล้ว
อ่าพอซิมเบิ่งคันมันอันอีหวานแล้วจังอันตื้มอีกอ่ะปลาแดะซื้อปลาแดะนี่กะปลาแดะปรุงนั่นแหละพี่น้อง แต่ว่าเอ็ดแบ่งซะหัน
หมด
หมดบ่ เอา
แมงไม้ใหญ่เลย
เอาเอาอันนี้เอาอันนี้นี่เอาอันนี้คิดเนาะ แบ่งสะถ้วยนี่ทับอิดว่าเบียร์เอาเป็นป่องมา เออพอละ ตำยกยก วันนี้คือปพินโซพีฝีมือ ตำมาตอง อ่ะ
เอาเรื่องบุกมันก็
มาในพี่น้องมาตองเฮากะ สองสี่หกมาพี่น้องเอ้ย
อะไร
คอยเบิ่งเสือบีพ่อรถนี่นะ ตกหน่อยนะ ชิมดู เป็นอะไร แซ่บป่ะ
โนโน่
โนโน
หวานอยู่
หวานอยู่ เริ่มมีมั่นใจและสีหน้า อืม
อืม
ยอกยอกเลยพี่ ตำแหงได้ดอนเชื่อตาปุจจาได้ อืม เป็นแต่แซ่บแห้งเนาะพี่น้อง โอ้ นะคะพี่น้อง พี่น้องกินส้มปะเนี่ย กินข้าวยากกินส้ม อืม กินไหมเพื่อน อย่าหมดละ เพชรแห้ง อืม ว่ามีเลิกกินหลายแล้ว อดไม่ได้มันแซ่บ อืม แซ่บที่สุด นี่พี่น้องเฮากะพาเดียว เขาบ่พินพี่น้องบ่พินบ่ซุยเบา ขี้แย่เพิ่นส่วนไปอาบน้ำห้วยคุยพี่น้องส่วนไปอาบน้ำห้วย ทางมือพุ่นละพี่น้องเอ้ยแต่ว่าเขาบ่พินเพิ่นนะเอาอันรถไถมาได้เพิ่นกลับไปอาบน้ำแล้วก็เพิ่นยังละกลับคืนมาอีกพี่น้องค่อยกะไปอาบน้ำเลยบิได้อาบน้ำแต่หึงแล้วพี่น้องบิได้อาบน้ำห้วยแต่หึงละนี่เก็บเครื่องไปค่อยกะ อาบน้ำแล้วแล้วก็ค่อยกะมือทางพุ่นเลยละพี่น้อง ส่วนควายกะ สุเพิ่นมาแต่อาบน้ำสุเพิ่นจังผู้เพิ่นเรา ไปพี่น้องเดี๋ยวไปเบิ่งน้ำห้วยน้ำหูเฮาอยู่ซี่เลยนะ นี่พี่น้องฮอดเลยฮอดน้ำห้วยแล้วพาเดี๋ยวอาบแล้วผู้ พอดีอาบสุเพิ่นว่า ดีใจขนาดล้น ขี้แย่อาบได้อยู่บ่แย่ อย่าลงเลิกหลายเด้อ เลิกอะไรเนาะ โอ้ นี่พี่น้องเดี๋ยวหาลงอาบน้ำน้องๆก่อน อ่าตัว ผ่านเดี๋ยวอาบซ้ำพี่เหลือโลด แม่นเลิกประทานพิน ไปพี่น้องเดี๋ยวลงอาบก่อนเท่ากันมา มาอาบน้ำไม่ได้อาบน้ำโพยแต่หึงละ
ไว้ดิ
โอ้ย ดีไทยศูนย์จุดห้า ไทย มาพี่น้องบ้างแน่ ความเลิกนะเพกแอวพี่น้อง แต่ละเธอเข้ามาอาบนะมีแต่เพกกกขา เอาศูนย์จุดหนึ่งไทยเด้อช่วยเด้อ แย่ บิเดมาอาบน้ำโพยแต่หึงนะ
แต่ยังต้อง
นี่พี่น้องตอนนี้เราก็มาฮอตเทิร์นแล้วพี่น้องเอ้ย สเอ็ม <laughs> พี่เลอแม่ซื้อเพิ่มมาฝากซื้อหวานป้าพี่น้องหากนมาแตหน้าค่อยกะหากนมาฮอตเทิร์นพี่น้องมา ตอนนะว่าจะถ่ายตื้มพี่น้องแต่ว่าแบตเฮาเมิดก่อนนะ ยังหลาย หลายอย่างอยู่พี่น้องไม่ได้ถ่ายตอนมาแล้วเป็นแต่ถ่ายแต่ว่าแบตบีมีนะพี่น้องค่อยก็มาฮอตเทิร์นแล้วก็สิได้ ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้แล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วคลิปหน้าพบกันใหม่เด้อสบายดีสบายดี บ๊ายบาย